โอเคอันฟ้าค่ะล่าสุดเพิ่งไปออดิชั่นแดนเซอร์มาเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ยก็ภาพรวมโอเคค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดช่องทางให้กับกลุ่มของ LGBTQ สาวหล่อนะคะ ให้เขาได้มีพื้นที่ในการแสดงโชว์ศักยภาพในด้านการเต้นหรือว่าการร้องเพลงก็รู้สึกว่าโอเคนะคะภาพรวมก็โอเคเลย
มีแบบว่าแบบความสามารถโดดเด่นที่เราเห็นเข้าตาเลย
จริงๆก็มีค่ะ มีอยู่เยอะเลยแหละ ที่เต้นแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วแบบดูมาทาแมนในเรื่องของการเต้น performance ต่างๆก็พอมีเข้าตาบ้างค่ะ
อันนี้คือประกาศไปหรือยัง
ยังเลยค่ะ ตอนนี้ประกาศไปแค่เข้ารอบ 30 คน แล้วก็มีออนไลน์เพิ่มอีก 5 คนค่ะ ซึ่งน่าจะตัดสินก็คือประมาณสิ้นเดือนหน้าค่ะ
อย่างเกณฑ์ที่เราวางไว้เนี่ยเราดูอะไรบ้าง
ส่วนตัวหนักใจ
ถ้าสำหรับหนูนะ หนูก็ดูในเรื่องของ performance ทักษะการเต้นต่างๆ รวมถึง ดูว่าคนที่สามารถทำงานด้วยได้ไหมก็คงต้องดูองค์รวมต่างๆเรื่องของวินัย ซึ่งการเป็นแดนเซอร์คือเรื่องของ energy ระเบียบวินัยในการทำงานก็ต้องชัดเจน
พอคนมาสมัครเยอะเราค่อนข้างหนักใจนะคะในฐานะกรรมการเลย
จริงๆหนูไม่หนักใจเลยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าคนไหนที่โดดเด่นก็คือ ทุกคนก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่าแบบคนนี้ น่าจะไปได้ไกลไปได้ลึกเลยค่ะ
อันนี้คือพอได้มาแล้วมันจะไปทำงานกับแบรนด์หรือว่ามันจะแบบไปกับ เขาเรียกว่าอะไรนะสาวๆกลุ่มนี้นั่นน่ะ
คือจริงๆภาพรวมในเรื่องของการทำงานก็อาจจะยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นว่าเราจะจัดแจงคนที่เข้ารอบมาก็คงจะต้องดูบริบทของคนเข้ารอบมาว่าเหมาะจะไปทำงานกับใครหรือว่าทำงานตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูกันต่อไป
ต้องดูตอนที่ final แล้วว่าเป็นใครที่ได้ทำงานกับใคร
ถามเรื่องซีรีส์ของเรากับชาลอตบ้างเนี่ยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตอนจบนะคะก็เหลืออีกหนึ่ง EP ก็คือ EP ที่4นะคะก็จะได้ดูกันสำหรับอาทิตย์วันที่ศุกร์นี้นะคะทางช่องวัน31ในเรื่องก็กำลังเข้มข้นก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้เราว่าจะจบแบบไหน happy หรือว่าจะมีน้ำตาหรือเปล่าก็ต้องรอดู
EP ที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้าง
จริงก็โอเคนะคะรู้สึกว่าการตอบรับของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยภาพรวมก็โอเค ก็เป็นไปได้ดีค่ะสำหรับที่ เราได้ on ทางช่องวัน31
ที่สุดท้ายจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าพิเศษพอจะ spoil ได้ไหม
คนลุ้นกันว่าจะสมหวังหรือเปล่าว่ากลัวเหมือนแบบว่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะจะพลิกบทเนื้อเรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นดูว่าสุดท้ายแล้วคือตัวละครจะสมหวังหรือไม่
แล้วส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เรากับชาลอตอันนี้เคลียร์แล้วมันเป็นยังไง
จริงๆก็เคลียร์กันไปแล้วแหละน่าจะ ตั้งแต่รอบที่แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างโอเคแล้วไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง ก็รอดูการทำงานกันอยู่กันไปเรื่อยๆคิดว่าไอ้สิ่งที่เราไม่โอเคแล้วแม่เราได้มีการพูดแล้วก็บอกไปตรงๆแล้วตรงนี้ก็คงไม่มีแล้วเลย ก็รอดูการอยู่ทำงานหรือว่าการอยู่ร่วมกันต่อไปแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วค่ะ
พี่ฟ้าคะจากอีเวนท์ที่แล้วที่แยกกันสามแยกค่ะ ภายในมันเป็นยังไงบ้างการทำงานเพราะว่าอย่างบอสเอง น้อยใจ อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะจริงๆการอยู่ด้วยกันการทำงานด้วยกันพอเราอยู่กันแบบเป็นครอบครัวทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ มันก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความผูกพันหรือความรู้สึกที่พอเราอยู่ด้วยกันอ่ะความน้อยใจความอะไรก็รู้สึกเกิดขึ้นง่ายมากขึ้นมากกว่าการทำงานกับ เขาเรียกว่าลูกน้องเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบางอย่างที่เขาแบบว่าน้อยใจเราตรงนี้นะหรือเขาคิดแบบนี้คือบางอย่างเราก็คิดไม่เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามหาจุดตรงกลางที่จะทำให้องค์กรสามารถที่จะ หาจุดตรงกลางให้กับแบบแฟนคลับด้วยแล้วก็ความรู้สึกของบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างที่เขารู้สึกแบบนั้นก็คงต้องบางอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องที่เขาเจอ คอมเมนต์ไม่ดีลบๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องให้เวลาเขานิดนึงแต่ว่าส่วนตัวจริงๆก็ได้มีการไลน์คุยกันส่วนตัวเรียบร้อยไม่ได้มีอะไร
หมายถึงว่าคำพูดที่เขาแบบพูดผ่านสื่ออย่างเงี้ยเขาได้บอกตัวแบบว่าศิลปินฟ้าเองตรงๆไหมคะหรือว่าเราก็รับรู้ตามสื่อเหมือนกัน
จริงหนูก็รับรู้ทางสื่อเหมือนกันพร้อมกันบางทีก็เห็นในไลฟ์สดนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยว่าอ๋อโอเคเขาน้อยใจเรื่องนี้นะเพราะบางทีบางเรื่องเขาก็ไม่ค่อยไม่ได้พูดอะไรเงี้ยหรืออาจจะฝากบอกกับทาง พนักงาน AR หรืออะไรแบบนี้ทีนึงซึ่งเราก็รู้สึกนะว่าเขาก็คงน้อยใจจริงๆแหละบางเรื่องก็คงไม่สามารถที่จะมาบอกเรา ตรงๆได้อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้จะต้องมีการมาคุยกันต่อหน้ามากขึ้นไหมคะพี่คะ
จริงๆอยากคุยต่อหน้าบ่อยมากแต่ว่าหนูว่ามันแค่บางเรื่องที่ จริงๆแทบทุกเรื่องแหละก็จะคุยกันตลอดเวลาทำงานแต่ว่ามันก็จะมีเนี่ยแหละเรื่องแฟนคลับที่เขาก็จะรู้ว่า โอ้ยหนูรักแฟนคลับมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเขาเองเขาก็พยายามจะคงจะหาจุดตรงกลางว่าแบบพยายามหลังจากเกิดเรื่องก็คงพยายามจะเข้าใจในกลุ่มของแฟนคลับว่ามีทั้งที่เราควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ say sorry เขาว่าแบบหนูขอโทษในบางส่วนที่หนูไม่สามารถควบคุมได้จริงๆเพราะตัวเราเองไม่ใช่ว่าเรา ไม่เคยโดนเลยเราก็โดนเรื่อยๆอยู่แล้วซึ่งเราก็ทำได้แค่ปล่อยผ่านแล้วก็โฟกัสแค่จุดที่ดีนั่นเอง
แล้วในส่วนของแฟนคลับเราได้มีการบอกว่ายังไงบ้าง
จริงๆก็มีการบอกกันเรื่อยๆอยู่แล้วคือหนูอ่ะจะเป็นคนที่พูดตรงๆกับเขาอยู่แล้วเรื่องไหนที่เราโอเคเรื่องไหนที่เราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเรื่องการอยู่แบบแฟนก็จะมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับ เรียกว่ายูริหรือแฟนคลับกลุ่มทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการพูดคุยอยู่แล้วว่าบางอย่างเราก็ต้องหาจุดตรงกลางนะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็อยู่ตรงนี้กับองค์กรแล้วก็อยากทำงานร่วมกันแล้วก็ไม่อยากที่จะลำบากใจ แล้วก็อยากให้เขาแบบอยู่รักแล้วก็ support พวกเราไปนานๆ
แต่เขาก็เข้าใจ
เข้าใจค่ะส่วนมากก็เข้าใจก็พูดรู้เรื่องอะไรเงี้ยจริงๆหนูว่าเขาก็ ส่วนมากเลยนะคือเวลาที่เรามาเจอแฟนคลับหน้างานจริงๆเขาน่ารักมากเข้าใจอะไรเงี้ยแต่บางส่วนที่อาจจะเข้าใจยากคืออาจจะเป็นกลุ่มเด็กๆหรือกลุ่มที่เราเข้าไม่ถึงเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มี ที่แหละ
ต่อไปนี้ถ้าจะรวมกันก็ต้องมีการแจ้งทางบอสของ
ด้วยค่ะก็อาจจะต้องมีการแจ้งขององค์กรก่อนแต่ว่าในช่วงนี้เขาก็ยังให้งดค่ะให้งดรวมไปก่อนเพราะว่าคงอาจจะรอให้ เวลาแหละช่วยให้อะไรหลายๆอย่างดี
อย่างว่า ถามว่าทำงานเป็นครอบครัวที่ในฐานะบอสอย่างเงี้ยคือเราเป็นผู้ใหญ่คนเรามีวิธีการง้อเขาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่ฟ้าหรือว่าเราก็ปล่อยให้เป็นราว
จริงๆหนูก็ได้มีการทักข้อความไปล่าสุดที่พอเรารู้แล้วว่าเขาน้อยใจเราเรื่องอะไรก็ทักข้อความหลักข้อทักไลน์ข้อความส่วนตัวไปว่าเราก็ขอโทษเขาในส่วนที่เราเป็นเด็กเนาะในส่วนที่อาจจะทำให้เขาไม่สบายใจโดยไม่รู้ตัวในตรงที่เขาคิดว่าเราไม่รักหรือเราไม่ปกป้ององค์กรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่บอกกับเขาว่าในการปกป้องของเราคือเราก็พยายามหาทางออกว่าตรงนี้มันดีที่สุดแล้วเพราะตัวเราผ่านมาเยอะเราถึงรู้ว่ามันจะต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามอยากให้เขาแบบโฟกัสคนที่รักเขาคนที่รักองค์กรหรือว่าคนที่เขาสนับสนุนก็เข้าใจจริงๆ
เองค่ะ คนนอกมองเข้ามานะเหมือนว่าเหมือนเราทะเลาะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าอยากจะเหมือนแบบอธิบายยังไงอะไรอย่างเงี้ย ยังรักกันดีอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องปกติเอางี้เวลาเราอยู่กับเพื่อนหรือว่าเราอยู่กับครอบครัวกับพ่อกับแม่เรายังทะเลาะกันเลยไม่เข้าใจกันเลยหนูว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ว่า แต่ละคนก็จะเปิดเผยให้หลายๆคนได้รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยดาราผู้จัดการก็มีปัญหากันเยอะเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกเราด้วยความที่โอเคตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือทุกอย่างคือมันมีเขาเรียกว่า on social ตลอดเวลามีไลฟ์สดมีอะไรก็อาจจะณเวลานี้น้อยใจก็พูดไปแล้วก็มีคนไปจับประเด็นอัดคลิปตรงนั้นมาลงก็มีการเกิดคำถามตั้งคำถามกันอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็มองว่าก็คงเป็นเรื่องปกติณตอนนี้นะสำหรับหนูหนูก็มองว่ามันคงเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
พี่ฟ้าเชื่อว่าหลังจากที่เราทักหาบอสมาแล้วก็ว่าต่อไปนี้น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นมากกว่านั้น
ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นถ้าหนูรู้สึกมันไม่มีอะไรจริงๆเรื่องของเรื่องมันไม่มีอะไรเลยคือตัวเราอะเราก็ยังงงอยู่ว่าโอเคเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะ ในขณะที่เกิดเรื่องเรายังทำงานอยู่เลยเราก็ไม่รู้อะเอาอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคภาพรวมคือเขาก็มองว่าเป็นแฟนคลับเราหรือเปล่าเพราะทั้งชื่อทั้งโปรไฟล์ที่ด่าเขาคือเป็นรูปเราแบบเป็นรูปเราเป็นชื่อเราอะไรเงี้ยก็เลยเกิดการเข้าใจว่าทำไมเหมือนแบบเราเอาแฟนคลับไม่อยู่หรือเปล่าซึ่งจริงๆก็ มันก็พูดยากควบคุมยากในออนไลน์อะไรเงี้ย
อย่างเขาอนุญาตให้แบบว่ามีแฟนเพจอะไรได้แล้ว ยังไงคะตอนนี้
จริงๆมันก็ถึงเขาไม่ได้อนุญาตแต่มันก็ห้ามยากอยู่แล้วแหละแต่เราก็รู้ว่าหลักการทำงานเขาจะต้องใช้ชีวิตยังไง เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงกอบโกยที่เราจะทำให้ได้ดีที่สุดในเรื่องของการงานการทำงานอะไรที่มันไม่ส่งผลกระทบต่องาน ก็คงไม่ได้มีอะไรที่เขาจะต้องแบบเป็นห่วงอะไรเพราะว่ารู้ว่าไม่ว่า เราหรือแฟนคลับก็รู้ว่าณตอนนี้คือเราก็โตแล้วเขาจะมีความรักเราก็ open แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาหาเราเท่าไหร่
อ้าว ทำไมคะ
ว่าน่าจะกลัวไหมอ่ะ
แล้ว เรารู้สึกนอยไหมแบบที่ไม่มีใครไม่กล้าเข้ามาหาเรา
ไม่น้อย แต่ถ้าสัก32เนี่ยจะน้อยละ ตอนนี้ยังไม่น้อยเท่าไหร่โอเคมันก็ยังมีอะไรหลายอย่างให้เราได้โฟกัสว่าตอนนี้ทำงานว่าทำงานทุกวัน เวลาจริงๆอะไรเงี้ยเช้าก็วันเย็นก็คือแบบ มันแทบจะไม่ได้มีเวลาให้เรามานั่งเหงานั่งคิดอะไรแต่ถ้าสมาละ สักอีก2 ปีถ้ายังไม่มาก็คงจะเริ่มน้อยแล้วล่ะ
แล้วก็เราทำงานหนักขนาดนี้เราจะเอาเวลาไหนไปหาแฟนหรือว่าจะเอาเวลาไหนให้คนเข้ามาจีบเราคะ
โอ้ถ้าเขาไม่มาจีบหนูก็ไปจีบเขาแล้วแหละคงหาคนที่ชอบแล้วคงไปจีบแล้วแหละถ้าดูแล้วว่ามันยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้คือหนึ่งเลยอ่ะเรามีคู่จิ้นด้วยแล้วก็ องค์กรเราอยู่กับความเหมือนแบบ ชัดเจนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนกลัวอยู่แล้วในการที่จะเข้ามาเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจแฟนคลับที่เข้าใจเขาก็จะอยากให้เรามีใครสักคนนึงไปดูแลไว้อะไรเงี้ยแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดของเขาว่าแบบเฮ้ยเป็นห่วงนะเดี๋ยวมันส่งผลกระทบกับงานหรือมันนั่นนี่นู่นนี่นั่นและในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ก็มีตามไปว่าตามไปด่า อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็จะเห็นจากการทำงานเวลาเราสมมติว่าเราไปทำงานร่วมกับใครแล้วเกิด moment หรือว่า อะไรขึ้นมาก็จะมีบ้างและบางส่วนที่ไม่น่ารักอะไรเงี้ยก็มี
แล้วมีแบบหลังไมค์แบบมีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบติดต่อเข้ามาแบบชอบอิงฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบฝากทางผู้จัดการมามีไหม
ไม่มีเขาทีหนูเป็นพี่สาวคนเลยไปทำงานร่วมกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะทีเราเป็นพี่สาวที่แสนดีตลอดอะไรเงี้ยบางทีเราคิดนะแบบ ไม่คิดจะมองไปอย่างอื่นบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คือเราก็พร้อมเปิดรับเต็มที่
เปิดก็ลองมามันก็เป็นช่วงเวลาได้ศึกษากันไปเพราะต่อให้มีใครเข้ามาในตรงนี้เราเองอ่ะเราก็คงไม่ได้มานั่งโอเพนว่า มีคนคุยหรือมีแฟนนะคะเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาแบบตื่นเต้นอะไรกับตรงนี้เนี่ยก็อยากให้คนมาโฟกัสกับเรื่องของการทำงานของเรามากกว่า
คือไม่จำเป็นจะต้องรวยแบบไฮโซ
ไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะ หนูว่าหนูน่าจะไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นก็อยากได้แค่ความสบายใจ ก็พอแล้วอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
มีเล็งใครไหมคะแบบไปตามงานเจอใครอะไร ใครไหม
ยังไม่มี ตอนนี้รู้สึกสับสนกับตัวเองมากไม่คือด้วยความที่พอเป็น LGBTQ อ่ะเวลาเราอยู่กับผู้ชายเราก็ไม่ได้รู้สึก spark อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็โอเคอยู่กับผู้หญิงเราก็มีโอกาสได้ทำงานอยู่ในร่วมกลุ่มที่เขาก็ทีตเราเป็นพี่เป็นน้องหมดเลยก็เลยแบบไม่ค่อยได้ spark กับใครเลย
ตอนนี้มุมมองความรักของอิงฟ้านะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะเป็น life coach นะคะตอนนี้นางทำหน้าที่เป็น life coach ไปก่อนเราเป็นนักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคนแต่พอถึงเวลาจริงก็น่าจะเอาตัวเองไม่รอด
แต่โค้ชทุกสนามก็ลำบากอยู่
สนามที่ไรนั่นแหละค่ะ
ค่ะแล้ว
ก็เป็น feel นั้น
คือเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะกลัวบอลหรือเปล่า
ก็อาจจะด้วยนะ ถ้าบอกว่าไม่ใช่ก็คงโกหกอ่ะก็มีส่วนนิดนึงเพราะว่า มันก็ต้องผ่านการสแกนก่อนว่าเขาจะโอเคไหมอะไรยังไง
งั้นตอนนี้อยากได้สเปคแบบไหนเข้ามาคะ
ไม่หนูชอบคนมีเสน่ห์เฉยๆชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ สดใสเป็น energy ที่ดีให้เราได้แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าขนาดไม่มีสเปคเลย
ถ้าแบบนี้พอเป็นเสน่ห์สนุกเสน่ห์
อันนี้ก็ชงให้เพื่อนเลย
โอเคค่ะ
ยิ้มด้วยนะไม่ปฏิเสธด้วยนะโอเค
ขอถ่ายภาพหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ